กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งเป็นการบริหารงานในรูปแบบการรวมกลุ่มของจังหวัดในภาคเหนือที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงในด้านต่างๆเข้าด้วยกันซึ่งจะช่วยให้สามารถพัฒนาและแก้ไขปัญหาระหว่างจังหวัดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งประกอบด้วย สี่ จังหวัด คือจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง และลำพูน โดยมีนายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ทำหน้าที่หัวหน้ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง มีนายเชษฐาโมสิกรัตน์ นายสิทธิชัยจินดาหลวง และนายวรยุทธ์นวรัตน์เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตามลำดับ โดยกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งมีศักยภาพที่โดดเด่นในหลายๆด้าน ทั้งด้านการท่องเที่ยว การเกษตร หัตถกรรม อุตสาหกรรม รวมถึงมีผลิตภัณฑ์และอัตลักษณ์ทางภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง โดยได้มีการจัดทำแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อกำหนดกรอบแนวคิดการพัฒนาในระยะ ห้า ปี ภายใต้เป้าหมาย พัฒนาพื้นที่บนพื้นฐานวัฒนธรรม สร้างสรรค์สู่เศรษฐกิจมูลค่าสูงอย่างทั่วถึง โดยมีประเด็นการพัฒนาได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาเศรษฐกิจท่องเที่ยวและการค้าในพื้นที่ สอง การพัฒนาเศรษฐกิจมูลค่าสูงด้วยการส่งออกสินค้าและบริการนอกพื้นที่ สาม การพัฒนาเศรษฐกิจเกษตรสร้างสรรค์ สี่ การพัฒนาเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเพื่อลดฝุ่นควัน สำหรับปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ได้เสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสี่ล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยจำแนกตามประเด็นการพัฒนา สี่ ด้านประกอบด้วย สิบ โครงการหลักดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาเศรษฐกิจท่องเที่ยวและการค้าในพื้นที่จำนวน สอง โครงการ งบประมาณ ยี่สิบแปดล้านหกแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสร้างสรรค์ และโครงการพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เพื่อสร้างการเชื่อมโยงธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการสู่ท้องถิ่น โดยผสมผสานภูมิปัญญาเทคโนโลยีนวัตกรรม และเพิ่มมูลค่าการตลาดที่เน้นการเป็นแหล่งท่องเที่ยวปลายทาง สอง การพัฒนาเศรษฐกิจมูลค่าสูงด้วยการส่งออกและบริการนอกพื้นที่จำนวน สี่ โครงการ งบประมาณ สิบสามล้านสามแสนสามหมื่น สี่พันหนึ่งร้อย บาท
ประกอบด้วย โครงการพัฒนาศูนย์กลางอุตสาหกรรมและธุรกิจกาแฟในภูมิภาคระยะที่สอง โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตามโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี โครงการจัดแสดงนวัตกรรมและจำหน่ายสินค้าลานนาเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสาม และโครงการเสริมสร้างและพัฒนาธุรกิจใหม่ เพื่อการส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคเหนือ
เพื่อเป็นศูนย์กลางทางการค้าการลงทุนของภาคเหนือ เชื่อมโยงความร่วมมือทางเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ สาม การพัฒนาเศรษฐกิจเกษตรสร้างสรรค์จำนวน สอง โครงการ งบประมาณ สี่ล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท
ประกอบด้วย โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตและยกระดับมาตรฐานสู่เกษตรสร้างสรรค์และเกษตรกรรมยั่งยืน และโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เกษตรสร้างสรรค์
เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของเกษตรกรและผู้ประกอบการ และยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน สี่ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเพื่อลดฝุ่นควันจำนวน สอง โครงการ งบประมาณ ห้าสิบสามล้านสองแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท
ประกอบด้วย โครงการป้องกันปัญหาฝุ่นควันและไฟป่ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นควันและไฟป่าในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งอย่างยั่งยืน
เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมมีคุณภาพดีขึ้น พร้อมทั้งอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์ ภายใต้การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย สำหรับงบประมาณการพัฒนาจังหวัดตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดในกลุ่มภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ได้รับงบประมาณภาพรวม สี่ จังหวัดรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยห้าสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท โดยจังหวัดเชียงใหม่ได้รับจำนวน สามร้อยสี่สิบห้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย บาท จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับ สองร้อยห้าสิบสี่ล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จังหวัดลำปางได้รับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท และจังหวัดลำพูนได้รับ หนึ่งร้อยหกสิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาท
จากแผนงานและโครงการดังกล่าวจะสามารถพัฒนาพื้นที่ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง พื้นฐานวัฒนธรรมสร้างสรรค์ เพื่อมุ่งสู่เศรษฐกิจมูลค่าสูงอย่างทั่วถึงและยั่งยืน